ที่นี่เป็นซอยหลังโลตัสนะคะ เราได้ถ่ายทำไว้ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วค่ะ ที่ปริมาณน้ำยังขึ้นมาไม่เยอะ แต่ก็ถือว่าเยอะกว่าทุกๆปีอะค่ะ ฝนตกตั้งแต่วันที่ 28 ตอนตี 4 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสระที่ไว้กักเก็บน้ำตรงหลังโลตัสนะคะ ปริมาณน้ำก็คือขึ้นมาเต็มเขื่อนเลย แล้วตอนนี้ก็คือ 1 ชั่วโมงให้หลังที่ทีมกู้ชีพสังขะนะคะ เข้ามาสำรวจเส้นทาง แต่ว่ารถกู้ชีพไม่สามารถเข้าไปถึงข้างในได้ จนต้องถอยรถออกมาและให้ทีมสำรวจเดินเท้าเข้าไปสำรวจเส้นทางข้างในค่ะ
โอ้ น้ำขึ้นมากว่าเดิมอีก เมื่อเช้าเราดูมันยังไม่ขึ้นมาขนาดนี้เลย ดูดิ